สุดท้ายโลกจะสอนเราเองว่าบ่ต้องแคร์คนที่บ่ได้สำคัญต่อชีวิตเฮา กำลังใจให้กันและกันนะคะ นี่คำโพสต์ล่าสุดนะครับของผู้จัดการเพิ่นนะครับ เพิ่นหลังจากที่รถบัสรถสิบล้อไปลงบักอย่างหลายนะครับเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นต้องออกมาเว้านะครับ กะแล้วแต่เนาะครับเนาะความคิดของแต่ละคนมันบ่คือกันดอกครับ สิแคร์หรือบ่แคร์ก็บ่เป็นหยังครับ อืม ผู้ใดติดตามเพิ่นก็คงสิรู้นั่นล่ะครับว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนาะครับเนาะ มันบ่แม่นเป็น มันบ่น้อยนะครับที่คนเข้าไปว่าเนาะครับเนาะ เออก็แล้วแต่ล่ะครับมันเป็น เอฟ ซี ของไผของมันเนาะคนก็ให้กำลังใจเพิ่นก็มีครับ เออคนก็ติดตามตลอดเพิ่นว่าจั่งซี้บ่มีเงินซื้อกลุ่มปิด เออเพิ่นบอกว่ามักเปิดเบิ่งฟรี อ้าวจั่งซี้ล่ะเนาะครับเนาะ เออเพิ่นบอกว่าจับมือกันไปแน่นๆอย่าปล่อยมือกันนะครับ นี่คือ เอฟ ซี นะครับที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเฮาก็เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่ากำลังใจเพิ่นมันเป็นแบบนั้นเนาะครับเนาะก็เข้าใจว่าชีวิตคนนะผมสิบอกไว้ก่อนนะครับมันบ่ได้อยู่ผู้เดียวดอกครับชีวิตยิ่งโตเจ้าของหากินกับสื่อโซเชียลนี่มันบ่แม่นนะครับอืมบ่แม่นว่าสิมาโยนระเบิดหรือว่าตดแล้วปัดดากไวๆนี่เนาะครับถิ่มขี้ให้คนอื่นมันก็บ่แม่นครับถูกแล้วครับเบิ่งโลดครับว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดก็เข้าใจว่าบ่แคร์ผู้ใดก็คือว่าตัวเจ้าของหากินเนาะครับแต่สุดท้ายนะครับมันก็บ่ได้อยู่ตัวเจ้าของผู้เดียวดอกครับแม่นสื่อไปทั้งหลายมันก็เกี่ยวพันกับคนอื่นแต่ถ้าเฮาเว้าถ้าบ่คิดว่าสิเกี่ยวกับผู้อื่นเฮาก็บ่ต้องโพสต์ครับบ่ต้องไปเว้าง่ายๆลากคนอื่นเข้ามาเพื่อที่สิให้ตัวเจ้าของสร้างรายได้ด้วยวิธีนี้นะครับเนาะคือมันตัดขาดออกไปแล้วก็ตัดขาดไปซะถ้าว่าบ่โยงหลายคนมองว่ามันเป็นไปบ่ได้ครับที่สิบ่โยง ทุกอย่างมันมีเหตุและผลครับ ตัวเจ้าของคิดแบบใด ถึงว่า move on กลับขึ้นมาสิเว้าลอยๆเว้าไปหาผู้ใดลอยๆตัวเจ้าของฮู้จักผู้ใด สนิทกับไผ สิเว้าเรื่องดาราคนใด อันนี้ก็บ่บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะครับว่าเพิ่นสิสื่อถึงผู้ใด แต่ว่า เอฟ ซี เฮานั้นฮู้เบิดล่ะครับ อย่างที่บอก หลายๆคนบอกว่าบ่ได้กินยา แล้วบ่พอนะครับ มันมี หลายท่านเพิ่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาก เดี๋ยวผมสิ เว้าดอกครับว่า อย่างบอสนกเนาะ บอสนก เราก็เว้าเด้ครับเราไลฟ์สดพี่น้อง เอ้ ว่าสิบ่อยากเอ่ยชื่อเลาดอกค่อยๆก็ได้เนาะครับเนาะ เราก็จัดเต็มให้เลยเด้ ให้คนนี้ หรือว่าเราเว้าลอยๆเราก็เว้าลอยๆล่ะครับ อืม เราเว้าอีหยังแน่พี่น้อง หลายอยู่เด้ ถูก กระหน่ำพอสมควรอยู่เด้ อืม สิมาตีบท ถูกกระทำ มันก็บ่แม่น เราได้บอกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปหานอนเลยพะนะพักผ่อนเราจัดแทนแล้ว เออ เราจัดเต็มให้แล้วครับ เพราะจังซี่ล่ะครับ เพราะคำเว้าของเฮาที่โพสต์ไปทางสื่อโซเชียล มันเร็ว เร็วบ่พอครับ ถ้ามัน ขวางหูขวางตาผู้ใดบ่ ใส่เลยครับ บ่มีหยังอยู่แล้ว มันชัดเจนนั่นล่ะครับ สิ่งที่เฮาเว้าออกมา หลายๆคนรับรู้ล่ะครับ มีผู้ใดที่บ่ฮู้อยู่บ่ นี่แหละ เพิ่นบอกว่าเป็นโรคยิ่งใหญ่นะครับ ปราสาทครับ เออบ่พอนะ ต่อพร้อมว่าอย่างนั้น บ้าน้ำลาย ปากบอกบ่ได้โยง เออ ถ้าบ่ได้โยง ต้องบอกเขาตั้งแต่นาทีแรกแล้ว เออต้องออกมาชี้แจงจังซี่นะเพิ่นก็บอกว่าจังซี่ล่ะครับ เออเพิ่นก็ชัดเจนอยู่เด้ เว้าออกมาเลย ว่าจังได ถ้าบ่ซั่นน่ะคนก็เข้าใจผิดเพิ่นก็บอกอยู่เด้บ่ได้ว่าอิหยังหลายแต่ว่านี่คือความชัดเจนของเพิ่นแต่เฮาบ่ชัดเจนเองพอนั้นแล้วเฮาก็ไปนอนเฮาก็เงียบไปมีแต่ว่ายาโยงถือกระทำเออมันก็บ่แม่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็แฮงเบิ่งเอ้าถ้าตัวเจ้าของว่าบ่นี่เนี่ยคือบ่แก้ไขถ้าแก้ไขแล้วเออมันก็สิเว้าได้นะครับว่าบ่แม่นบ่ได้เว้าเด้อเว้าลอยๆเว้าไปไสลมๆแล้งๆอยู่มันก็บ่แม่นดอกครับอืมไผๆก็ฮู้เด็กน้อยเกิดเมื่อวานคานเมื่อเช้านะครับแต่ผู้ใหญ่บอกก็ฮู้เบิดครับอืมแต่นี่บ่กูบ่สนแล้วแต่ผู้ใดสิว่าช่างมันฉันไม่แคร์บ่แคร์กะจังซี่ล่ะครับม่วนกุ๊บเอาโลดล่ะครับอืมขนาดนี้แค่น้อยๆนึงเด้เบิ่งผู้ใหญ่บ้านเล่าไลฟ์สดอยู่คราวเดียวเบิ่งในที่นะคนเบิ่งอาญะเป็นหมื่นเนาะไลฟ์สดอันนี้บ่โอ้นี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ที่เบิ่งติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนผมสิบอกเลยว่า เอฟ ซี เออนี่ล่ะสำหรับเกราะป้องกันอย่างดีครับผู้ใดสิเข้ามาว่าให้หรือว่าว่าร้ายหรือว่าอีหยังคิดบ่ดีนั่นบ่ครับนี่ล่ะท่านทั้งหลายนี่คือเกราะป้องกันนะครับให้ศิลปินตัวเจ้าของฮักนี่ให้ปลอดภัยต่อสื่อโซเชียลหรือว่าอีหยังทั้งหลายนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นหนูคือผู้ถูกกระทำคือเก่าครับไปเรื่อยนะแถไปเรื่อยครับจักสิว่าจังไหนนั่นล่ะครับเบิดแนวเว้าแนวว่าครับพี่น้องเอ้ย